ครับ
สวัสดีครับ
อ่าตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันครับ
อยู่ที่ร้าน ดี เอ็ม Sport ครับ
ดี เอ็ม Sport อ๋อมีชื่อร้าน ดี เอ็ม Sport จำหน่ายเสื้อผ้ากีฬาอุปกรณ์กีฬารับปักโลโก้คอมพิวเตอร์ โทรศัพท์ ศูนย์ แปด แปด ห้า เก้า สอง หนึ่ง แปด ห้า เก้า อ่า ดี เอ็ม Sport อยู่บริเวณไหนครับ
ครับอยู่อยู่ตรงหลังโรงเรียนโนนสูงศรีธานีครับ
ครับอ๋อนี่ครับ อยู่หลังอาคารโรงเรียนโนนสูงศรีครับเอ่อทำอะไรบ้างครับ
ทำเป็นรับสกรีนเสื้อครับ
เอ่อ
เป็นพวกเสื้อยืดเสื้อผ้ากีฬาครับ
อ่ามีราคามียืดเสื้อประเภทประเภทไหนราคาเท่าไหร่ยังไงบ้างครับ
ก็ถ้าเกิดเป็นเสื้อยืดนี่ก็จะจะตกไซส์ S ถึง เอ็กซ์ แอล ก็จะเป็นร้อยหนึ่งครับ ถ้าเกิด
อ่าเราเราไปไปดูเนื้อผ้าหน่อยครับแบบไหนครับซ้ายขวาอ่าจับเนื้อผ้าให้ดูหน่อยครับเดี๋ยวข้างบนก่อนโอเค
นี่ครับเนื้อผ้าก็จะเป็นประมาณแบบนี้ครับ
อันนี้เรียกผ้าอะไรนะ
เป็นผ้าไอ้
ผ้าผ้ายืดธรรมดา
ผ้า ครับ
นี่ทั้งรับสกรีนด้วย
ใช่ครับ
แล้วก็ตัวเสื้อด้วยร้อยหนึ่ง
ครับ
อ๋อแล้วมีอีกแบบไหนไหมครับที่ร้อยหนึ่งราคาต่ำสุด
ก็
อันนี้อันนี้ด้วยไหม
อันนี้ก็จะเป็นตัวประมาณร้อยสามสิบอะครับ
ร้อยสามสิบอ่าร้อยยี่สิบสามสิบแต่พูดคุยได้เนาะอันนี้ก็ร้อยยี่สิบสามสิบเหมือนกัน
ได้ครับ ครับ
โอเคครับอันนี้ผ้าผ้าพอดีนะครับผ้าลื่นโอเคครับสวยด้วยครับอันนี้เวลาอันนี้อันสีดำก็สวยมากอันนี้อันนี้ก็ประมาณร้อยเท่าไหร่นะร้อยสามสิบร้อยยี่สิบ
ครับ
รับสกรีนทุกอย่าง
ทุกอย่างครับ
สกรีนเขาว่าสกรีนเนี่ยสกรีนตัวใหญ่ไหม
ก็ถ้าเกิด
แล้วแต่สั่ง
แล้วแต่เขาจะมาสั่งอะครับ
อ่าเราดูตัวดูผลงานนะครับอ่าอันนี้อันนี้ก็รับตัวเท่าไหร่นะ
อันนี้นะครับ
ร้อยยี่สิบร้อยสามสิบ
ครับ
อ่าอันนี้ก็เราก็มาออกแบบเสื้อนะครับอันนี้ออกออกแบบฟรีสกรีนให้ฟรีนะครับประมาณกี่วันได้ครับเนี่ย
ประมาณสองสามวันก็ได้ครับ
ประมาณสองสามวันได้
ครับ
อืมราคาร้านค้าในโนนสูงมีไหมประเภทเสื้อกีฬา
ก็มีอยู่อะครับ
มีมีอยู่หลายหลายร้านเนาะ
ครับ
เอ่อเราก็เป็นร้านหนึ่งนะครับก็บริการลูกค้าอืมโอเคอันนี้เสื้อก็ร้อยอันนี้ผ้าพอดีนะครับลื่นนะครับเพิ่นก็มาได้สั่งมาสั่งทำนะครับเสื้อนะครับ Facebook แฟนเพจนานาสาระอำเภอโนนสูงนะครับมีแบบไหนครับราคาที่ประเภทไหนบ้างเสื้อผ้า
ก็จะเป็นเป็นเสื้อพิมพ์ลายอะครับ
อ๋อเขาเรียกเสื้อพิมพ์ลายอันอันเมื่อกี้คือแบบสกรีนใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ เป็นเสื้อเสื้อผ้ากีฬาธรรมดาครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวจะสกรีนหมายถึงสกรีนเอ่อในบล็อกสกรีนลองลองดู
ครับบล็อกสกรีนก็จะเป็น
แบบนี้ใช่ไหม
ใช่ครับก็เป็น
อ่ะลองจับไปดูบล็อกสกรีน
บล็อกอย่างนี้ครับ
อ่าทำให้ฟรี
ครับ
แล้วก็สกรีน
ถ้าเกิดสั่งที่ร้านทำให้ฟรีครับ
สั่งที่ร้านให้ฟรี
ครับ
<laughs> อ่าคิดตัวเสื้ออ่าแบบอันนี้ใช่แบบพิมพ์ลายไหม
อันนี้เป็นเฟกเอาครับ
อ๋อต่างหากอีกอ่าอันนี้ประเภทไหนนะ
ใช่ครับ อันนี้เป็นงานเฟกอะครับ
อันเฟก
ครับ
อันเฟกแบบนี้ราคาเพิ่มไหมหรือต่าง
เพิ่มครับ
มันเป็นแบบ มันแบบแข็งๆใช่ไหมหรือเปล่า เนื้ออัดลงไปใช่ไหม
ใช่ครับ
เวลาซักแล้วมันจะหลุดลุ่ยอะไรไหมเนี่ย
มันก็มันก็หลุดได้อะครับ
หลุดหลุดได้บ้าง
ครับ
อ๋อโอเคหลุดไหมแบบนี้แบบและแบบสกรีนแบบเมื่อกี้มันหลุดไหม
ไม่หลุดครับ
ไหนขอดูนะครับ
แบบสกรีนมันจะทนกว่าแบบเฟกนะครับ
อ๋อแบบนี้จะมันจะฝัง
ครับ
อ๋อซักไม่ลอกเท่าไหร่เนาะอยู่นานแต่แบบนี้อาจจะอาจจะลอก
ครับ อันนี้ซักไม่กี่ทีก็ออกแล้วครับ
อ๋อเขาเรียกแบบเฟกใช่ไหม
ใช่ครับ
แบบนี้แพงไหมถ้าทำสกรีนแบบนี้
ก็แพงอยู่ครับ
แพงเหมือนกันแต่จะลายเด่นสวยเนาะ
ครับ ใช่ครับมันสามารถเลือกสีเลือกอะไรได้เองเลยอะครับ
อืม อืม ถ้าแบบนี้ชุดเท่าไหร่ตัวเท่าไหร่
ก็ถ้า ก็ถ้าเกิดเฟกเป็นจุดจุดน้อยก็เป็นสามสิบบาทนะครับ
อ๋อเป็นจุดๆใช่ไหม
ใช่ครับ
อืมอ่ะอีกแบบอะไรพิมพ์อะไรพิมพ์พิมพ์ลาย
พิมพ์เสื้อพิมพ์ลายครับ
อะไรพิมพ์หมายความว่าไงพิมพ์ลาย
ก็เราสามารถสั่งเลือกลายเองได้เลยอะครับ แบบสามารถออกแบบเองได้เลยครับ ว่าจะเอาลายแบบไหนอะครับ
อ๋อให้อยู่ในเสื้อเลย
ใช่ครับ
อ๋อให้เป็นเป็นพื้นเดียวกันอ๋อแบบนี้ไม่ได้ไม่ได้สกรีน
ครับ
ไม่ได้ สิเอ่อทำอะไรบล็อกบล็อกสกรีนไม่แต่เพจแล้วก็ไม่ได้อะไรนะ
ไม่ได้เฟกเลยนะครับ
เฟก
เฟกครับ
อ่าก็ไม่ได้อันนี้มาอยู่ในในในเนื้อผ้าเลย
ใช่ครับ
อ๋อแบบนี้ก็ซักก็ไม่หลุดมันก็อยู่ในเหมือนเหมือนผ้า
ไม่หลุดเลยครับ ใช่ครับมันอยู่ในเนื้อผ้าเลยอะครับ
เหมือนผ้าในตัวเองอืมอย่างนี้แพงไหม
ก็ถ้าเกิดตกตัวละสองร้อยห้าสิบอะครับแบบ
ประมาณประมาณสองร้อยห้าสิบบาท
ใช่ครับ
อืม สั่งได้ประมาณกี่วันสั่งได้อ่ะ
อันนี้ก็ถ้าเกิดเป็นพิมพ์ลายก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งอะครับ
ถ้า อาทิตย์หนึ่งอาทิตย์หนึ่งคือกี่ตัว
ก็สิบตัวขึ้นไปอะครับ
สิบตัวขึ้นไปโอเคแต่มาสั่งตัวเดียวล่ะ
ใช่ครับ สั่งตัวเดียวก็
ทำไหม
ก็ต้องคุยกับเจ้าของร้านอีกทีอะครับ
แต่คุยกันคุยคุณพ่อ
ครับ
อ่าอันนี้เราเป็นลูกแล้วก็เราทำทำเองได้ทุกอย่างไหม
ก็เกือบทุกอย่างครับ
อ๋อโอเคเนาะ อ่ามีอุปกรณ์ทำเรียบร้อยอ่าติดต่อยังไงเอ่ย
ก็ติดต่อทางเบอร์โทรศัพท์อะครับ
เบอร์อะไรครับ
เบอร์ ศูนย์แปดแปด ห้าเก้าสอง หนึ่งแปดห้าเก้า ครับ
อ่ามีมีอะไรนะมีเพจมีเพจไหม
มีเป็นชื่อเฟซของพ่อครับชื่อ
ชื่อว่าไง
ดี เอ็ม Sport ดี เอ็ม Sport ครับ
ดี เอ็ม
ครับ ดี เอ็ม Sport ครับ
Sport
แล้วก็ดี
ภา
เอ็ม Sport
ภาษาอังกฤษภาษาไทย
ภาษาอังกฤษครับ
โอเคครับอ่าขอบคุณครับสวัสดีครับ